สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Modern Warship นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ว่าผม เล่นได้สักพักนะครับผมก็ ไม่สักพักเท่าไหร่ก็เวลยี่สิบห้าครับ โอเคผมวันนี้นะผมเนื่องจากไอ้ฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเป็นวันพฤหัสนะผมที่สิบเอ็ด เอ้ยสิบสองนะครับ ไอ้ฟุตบอลมัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเปิดแล้วแหละแต่ว่า มันยังแบบคนมันเข้าเยอะอยู่นะครับผมก็ ยังแบบมันเล่นไม่ได้นะครับผมก็เลยมา เล่น Modern Warship รอนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรือของผมนะครับไปพอร์ตรอยัลครับ ลำนี้ อันนี้ผมเล่นเป็นโหมดออนไลน์นะครับ เรือลำนี้นี่ก็ลองไปหาใช้ได้ผม โอ้โหฟาร์มเงินอย่างดีครับ แต่ว่าออนไลน์ผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมเล่นแต่ออฟไลน์นะผมฟาร์มเงินอย่างเดียว นานทีครับเล่นออนไลน์ เอาแล้วอะไรเนี่ยเวลเต็มเลย โอ้ยสามเจ็ดเลยเหรอมึงเล่นทั้งวันเลยมั้ยเนี่ย นักฆ่าผู้เงียบงัน เรือลำนี้ก็ประสิทธิภาพดีใช้ได้ครับผม แต่ว่าผมไม่ได้เอาฮอที่ว่าต่อต้านเรือดำน้ำนะครับถ้าเจอเรือดำน้ำก็ตามนั้นครับ ชิวๆครับเกมนี้ ลองไปหาโหลดมาเล่นกันก็ได้นะครับผมแต่ว่ากินสเปค นิดนึงไม่ไม่นิดหรอกินสเปคมากเลยนะครับผมเกมนี้ ถ้าแบบ ไม่แรงจริงก็อาจจะแบบกระตุกกระตุกค้างๆกันบ้างครับผมผมว่า เดี๋ยวเราก็ แล่นไปข้างหน้าน่าจะเป็นเรือ บรรทุกเครื่องบินหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกัน นี่ไอ้ player หกสองหนึ่ง หกหกสองหนึ่งสามหกสามนะครับ ตอนนี้เราก็แล่นมากับเพื่อนเรานะครับผม หน่วยพลร่มข้างหน้าเรา หน่วยพลร่มน่าจะเป็นอาชิการะครับผม ลำนี้ เรือญี่ปุ่นนะครับ ไม่น่าเป็นอาลีเบิร์กหรอก ใช่ไหม เออ ใช่ครับว่ามั่วปะเนี่ย หรือว่าไทยศูนย์ห้าวะ ไม่มั่นใจนะครับช่างหัวมัน นี่ไงผมเจอละ แอดมินไลน์นิคุมอฟ อุ้ยอุ้ยมิสไซเอ้ย ไปครับ เอาแล้วเพื่อนเราหน่วยพลล่ม ไปซะแล้ว ตีโค้งกัน เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิไอ้น้องเรือน้ำอ่ะ มีเครื่องหรือเปล่า เราไปเล่นในชาตมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ เจ เอส ฟูกิ นี่มันไม่มีเรือคุ้มกันด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ปักดามันมาว่ะ โอ้เจ็บว่ะ โอ้แล้วตายเลย เอาตายเลยครับ โอ้โหเกมแรกเรา ไม่ไหวครับเกมนี้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเล่นกันบ้างนะ เดี๋ยวมาลองเล่นเรือน้ำกันบ้างนะผม มีแค่อะไรนะยูริสกาลิน ยูริโดกูลิสกี้อะไรเนี่ยเรืออ่านโคตรยากเลย อันนี้เป็นเรืออะไรวะแอดไลน์นะคุมอฟนะผม อันนี้เจลอาร์ฟอร์ดนะครับอยากใช้ตัวนี้อยู่แต่แต่ว่า อ่ะคลิปนี้กูเล่นแค่นี้กัน เฮ้ยแต่ว่าผมจะเอาอาชิการะมาเล่นอยู่นะ เพราะว่าผมได้มาแล้วก็ไปเห็นเขารีวิวก็ดีอยู่นะ แต่ว่าเกมนี้พอร์ตเราย่อไปครับ อ่ารอผู้เล่นอีกสามคนครับเอ้าหายคนนึงเหลืออ้าวกลับมาแล้ว เอาเหลือสองครับเหลือหนึ่งโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลงเป็นอีฟุตบอลนะครับผมคลิปนี้ก็ ดูเกมเรือยิงกันเพลินๆกันนะครับ ด่านตรวจสอบเรือกันมีอะไรบ้างเนี่ย ยามาโตะด้วยวะ เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว เกือบแล้วครับ เกือบชนน้ำแข็งแล้วไง เวลาเดินเกมเราอย่าไปรีบนะผมเราต้องใจเย็นครับ นี่นะผมเอาฮอไปส่องกันฮอเนี่ยต้องระวังอย่าให้มันพังครับผมมันมีลำเดียว นี่ไงใครเนี่ยมาเต็มเลย อุ้ย อะไรเนี่ยมันแรงยังวะ ไปแล้วพอเราน่าจะพังแล้วแหละ นั่นไงพังจริงด้วยไอ้สัส ไปครับเราก็พังฮอเขาได้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวไอ้ชื่อเกาหลีมันเรืออะไรวะ เรือบรรทุกเครื่องบินอ๋อ เออมันเจออลิ อาร์ เอฟ วาวาแบ็กนะชื่อมัน อ่านชื่อเรือไม่ค่อยได้ครับ พวกรัสเซียเนี่ยแม่งอ่านอย่างยากเลย นี่ไงครับจมเอ้า ทำไมไม่ขึ้นคิวให้ผมวะ แล้วมีคนรัดผมวะเนี่ยเฮ้ย เอาครับเจอเรือดำน้ำครับ โอไฮโอไฮโอไฮโอครับ เฮ้ยยามาโตะว่ะ เจอ ระดับเลเจนด์มาครับผมเกมนี้ โอ้ยเราต้อง ยามาโตะนี่ระวังอย่างเดียวคือปืนใหญ่นะครับผม missile ไม่มีมันมิสซอรี่ไง เราหลบได้ไหมเฮ้ย หลบได้เฉย เดี๋ยวหลบ missile กัน เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังเราเหมือนมันมีเรืออะไรสักอย่าง แต่ไม่มีไม่เป็นไร นักเรียนดีเด่นครูเราอย่างชอบ นะครับยามาโตะ เล่นยามาโตะนี่แหละแม่งใกล้พังละ นั่นไงพังจริงแล้ว พอร์ตรอย่อเจอพอร์ตรอย่อเหมือนกันครับ ไปเลย อุ้ยอะไรเนี่ยเต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย เนี่ย เจอของเราไป เฮ้ยอย่าถอยดิ นาย นั่นใครรัดกูอีกแล้วเนี่ย อุ้ยไอ้เครื่องบินหัวควยสัตว์เอ้ย มึงรัดกูหลายลำแล้วเนี่ย มาครับเดี๋ยว เรือดำน้ำก็ปล่อยให้เขาจัดการไปนะเราไปเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินดีกว่า เพราะเรือดำน้ำเราไม่มีอาวุธนะครับผม ไม่มีตอร์ปิโดไงต่อต้านเรือดำน้ำเอาโอ้โอ้เอ้ยเกือบตาย เฮ้ยปตอกูทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ เราไม่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานเลยหรือไงเนี่ย เราจะทิ้งระเบิดใส่ผมนะเออ ดีมาก เราจะตีวงแล้วเราก็เจอครับ เจ เอส ซูกากุ แม่ชอบมากเลยเรือดำน้ำโล่งๆเนี่ย ไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินเรือดำน้ำอะไรล่ะ เออ นี่ครับเรือบรรทุกเครื่องบินโล่งๆไม่มีเรือคุ้มกันนะครับผม เออเฮ้ยเฮ้ย สุดท้ายผมก็ได้คิวแล้วนะครับ ไปต่อไปเราต้องไปเก็บเรือน้ำต่อครับผม เพราะว่าเพื่อนเราไม่มีความสามารถนะครับ เดี๋ยวตีวงกันตีวงกัน เหมือนเขาจะขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับผม อีก ห้ากิโลครับห้ากิโลถึง ถ้าผมมีฮอเนี่ยผมไปเล่นแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะอยู่ใต้น้ำนะผม ถ้าเขายังไม่ขึ้นมาก็ประมาณสี่นาทีก็หมดเวลาแล้ว นะครับ ในช่วงที่เรากำลังขับเรือไปตีเรือดำน้ำผม ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยอาจจะไม่ค่อยลงคลิปบ่อยเท่าไหร่นะผมก็ คิดถึงกันบ้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยลงคลิปบ่อยเท่าไหร่นะครับผม ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคไม่แค่นี้ครับ ผมว่าก็คงดำได้ไม่นานแหละต้องมุดขึ้นมานะเนี่ย เสียดายว่าไม่มีตอร์ปิโดอะ ยิงใคร อ๋อยิงทีมเดียวกันเฉยเนาะ อ้าวนี่ไง เฮ้ยโอไฮโออะ นี่ไง สวยครับ ชนะไปครับผมตอนนี้ น่าเก็บเอ้า ไอ้เหี้ยมันไอ้เครื่องบินส้นตีนลัดกูอีกแล้วโอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้สำหรับเรือ สวยๆงามๆของเรานะผมดูสิลายอย่างนี้ห้าร้อยทองนะครับเนี่ย โอเคผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรขอเก็บคอนเทนต์ก่อนเดิมนะครับ